ยินดีต้อนรับสู่ JS Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถ crossover รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ขนาดเล็ก นั่นคือ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า รถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความประหยัดและความสะดวกสบายในการใช้งานในเมืองใหญ่ หากคุณกำลังมองหารถยนต์คันใหม่ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบคนเมือง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะคันนี้อาจจะใช่สำหรับคุณ ดีไซน์ภายนอกของ Yaris Cross ปี สองพันยี่สิบห้า ดูมีความทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูเฉียบคม โคมไฟหน้าเลดให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวเส้นสายด้านข้างตัวรถดูแข็งแรง แต่ก็ยังคงความปราดเปรียวตามสไตล์รถ crossover ขนาดกระทัดรัด ที่สำคัญความสูงจากพื้นที่เหมาะสมช่วยให้ขับขี่ได้สะดวกทั้งในเมืองและบนถนนขรุขระ ขุมพลังของ Yaris Cross มีทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด ซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดสำหรับเวอร์ชันไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากเป็นพิเศษระบบเกียร์แบบ อี ซี วี ที ช่วยให้การเร่งและการขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่กระตุกหรือสะดุด สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือความนุ่มนวลของช่วงล่างโตโยต้าได้ปรับแต่งระบบกันสะเทือนให้ดีขึ้นทั้งในด้านความสบายและการควบคุม ไม่ว่าคุณจะขับผ่านหลุมบ่อในเมืองหรือวิ่งยาวบนทางด่วน รถก็ยังคงความนิ่งและมั่นใจพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาแต่แม่นยำ ทำให้การเลี้ยวในที่แคบหรือจอดรถทำได้อย่างง่ายดาย เอ เอส Step Inside เมื่อออกเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน โตโยต้าให้ความสำคัญกับการออกแบบภายในมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้นคอนโซลกลางถูกจัดวางอย่างมีระเบียบ และใช้งานง่ายหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ถึง สิบจุดห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายขึ้นกว่าเดิม พื้นที่ภายในก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Yaris Cross แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่เบาะหลังนั่งสบายและมีพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวาง สามารถใส่ของได้หลากหลายทั้งของใช้ในชีวิตประจำวันหรือกระเป๋าเดินทาง หากต้องการพื้นที่เพิ่มก็สามารถพับเบาะหลังได้แบบแยกส่วน สี่สิบ เศษ ยี่สิบ ส่วน สี่สิบ เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งาน ด้านความปลอดภัย Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense ที่มีฟีเจอร์อย่างระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบอ่านป้ายจราจร ซึ่งช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่คาดเดาได้ยาก รุ่นไฮบริดยังมีข้อได้เปรียบในเรื่องขององค์การปล่อยคาร์บอนที่ต่ำลง และช่วยประหยัดน้ำมันในระยะยาว ซึ่งเหมาะกับยุคปัจจุบันที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆ และโลกกำลังก้าวสู่การใช้พลังงานอย่างยั่งยืน สำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตหรือหรูหรา ก็มีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลายทั้งรุ่น จี อาร์ Sport ที่ตกแต่งแบบสปอร์ตพร้อมช่วงล่างที่แน่นหนึบหรือรุ่นที่มาพร้อมเบาะหนังและไฟภายในแบบ Ambient Light ที่ให้บรรยากาศภายในห้องโดยสารดูหรูหรายิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อให้เลือกตามความต้องการ ในด้านราคาโตโยต้าได้ตั้งราคา Yaris Cross ให้แข่งขันได้อย่างเหมาะสมอยู่ระหว่าง Yaris รุ่นธรรมดาและ Corolla Cross ถือเป็นทางเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่ต้องการความคล่องตัวโดยไม่ต้องเสียสละฟีเจอร์ที่จำเป็น และยังคงไว้ซึ่งความประหยัดในระยะยาว หากคุณกำลังมองหารถ crossover ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ฟังก์ชันครบครันขับขี่ง่าย และเชื่อถือได้ Toyota Yaris Cross สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชม JS Car Review อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วพบกันในคลิปหน้า